สำหรับช่วงแรกจะเป็นการกล่าววัตถุประสงค์และกล่าวเปิดการสัมมนา โดยคุณชูศักดิ์ชื่นประโยชน์ ประธานคณะกรรมการสถาบันส่งเสริมคุณภาพเกษตรกรไทย สภาหอการค้าแห่งประเทศไทย และแนะนำมาตรฐานไทยแก๊ปเลเวลทู โดยดรชวนพิษ อรุณรังสิกุล นักวิจัยเชี่ยวชาญฝ่ายปฏิบัติการวิจัยและพัฒนาเรือนปลูกพืชทดลอง สถาบันวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสน จะน่าสนใจอย่างไรนั้นเราไปติดตามชมกันค่ะ
ผมว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่ ใหม่สำหรับประเทศไทยพอสมควรนะครับว่า ระบบมาตรฐาน ที่จะพัฒนาประเทศไทยเนี่ย ในตามปกติแล้วเนี่ย ภาครัฐจะเป็นผู้ที่กำหนดมาตรฐาน นะฮะในเรื่องของ ความปลอดภัยของสินค้าโดยเฉพาะสินค้าเกษตรนะครับซึ่งจริงๆทางผู้ที่ดูแลเรื่องนี้ก็คือ กระทรวงเกษตรนะฮะหน่วยงานมกอชแล้วก็กรมต่างๆของกระทรวงเขา ก็เป็นผู้ที่กำหนดข้อ ดำเนินการในการทำให้สินค้าเนี่ยปลอดภัยนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นในเรื่องของการค้าเนี่ยปรากฏว่า ในการค้าต่างประเทศนะครับคนที่กำหนดมาตรฐานนี่คือผู้ซื้อ นะครับเป็นผู้ซื้อกำหนดหมดว่าเขาต้องการมาตรฐานนี้มาตรฐานนี้ปลอดภัยอย่างนี้นะครับ รัฐของเขาจะดูแลเรื่องของ กฎหมาย นะครับอย่างสหภาพยุโรปนี่ชัดเจนว่ารัฐออกกฎหมาย คุ้มครองผู้บริโภค ว่าสินค้าที่ขายอยู่ในสหภาพยุโรปต้องปลอดภัยเขากำหนดแค่นั้น เอกชนไปทำอะไรก็ได้ ให้ตอบว่าปลอดภัยตามข้อกำหนดกฎหมาย แต่นี้ประเทศไทยเนี่ยมันกลับกัน รัฐเป็นผู้ออกกฎหมายแล้วก็ยังออกมาตรฐาน นะครับเพื่อให้ปฏิบัติตามกฎหมาย สิ่งหนึ่งที่มันมันแลดูแล้วมันคิดว่ามันมันดีนะฮะที่รัฐเป็นผู้ดำเนินการทั้งหมด แต่บังเอิญพอมัน สมัยเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย มันไม่มีข้อกำหนดกฎหมายที่ต่างประเทศเขาเข้มงวดมาก มันก็เลยดูไม่ค่อยจะมีปัญหาเท่าไหร่ นะครับ แต่บังเอิญในการค้าของ ดับเบิลยู ที โอ ที่เราเป็นสมาชิกเขาเนี่ยมันมีข้อกำหนดเรื่องของ sanitary and phytosanitary คือ เอส พี เอส ขึ้นมา ซึ่งไอ้ข้อกำหนดตรงนี้มันอยู่ในข้อกำหนดของ ดับเบิลยู ที โอ เมื่อต้องเกิดเกือบจะยี่สิบปีที่เราไปเซ็นกับเขานะครับ ข้อกำหนดตรงนี้ บังเอิญรัฐ ไม่ได้ให้ถ่ายเทไปให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องในระบบ supply chain ว่า ตัวเองมีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องของระบบ sanitary ก็คือความปลอดภัย phytosanitary ก็เรื่องของแมลง นะฮะที่จะต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดของ ดับเบิลยู ที โอ เขา สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นมาโดยที่เราเราอ่อนแอไปนิดนึงนะครับ ทั้งรัฐและเอกชนเลย ที่ไม่เอาสิ่งเหล่านี้ไปปฏิบัติ อันนี้เป็นกรณีตัวอย่าง แต่ดูเสร็จแล้วอย่าไปตกใจนะฮะ เดี๋ยวไม่กินผักคะน้ากัน นะนี่คือผักคะน้าที่มีการผลิตในประเทศไทย อันนี้เป็นข้อมูลของศูนย์สารเทศกรมส่งเสริมการเกษตร ปี ห้าสี่ นี่เอง ปริมาณผักคะน้าต่อปีนะครับ มีจังหวัดที่ผลิตมากๆเนี่ยมีอยู่สามจังหวัดคือพิษณุโลกขอนแก่นสุพรรณบุรี พื้นที่เป็นไร่นะฮะ ทั้งหมดเนี่ยปลูกผักคะน้า เจ็ดหมื่น กว่าไร่ในประเทศไทย ปรากฏว่า จำนวนพื้นที่ที่แยกออกมาเนี่ยนะฮะก็คือนี่แหละฮะอื่นๆนี่เยอะมากสี่สามจังหวัดเมื่อกี้ก็ที่พูดไป ผลผลิตก็ออกมาอย่างนี้ จากการที่อาจารย์ไปทำวิจัย รัฐเนี่ยออกมาตรฐาน คิว แกป ขึ้นมานะครับ เพื่อเป็นหลักประกันให้กับสินค้าตัวเนี้ย ปรากฏว่าทั้งประเทศเนี่ยมีประมาณ หนึ่งพัน รายเกษตรกร หรือพื้นที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ไร่ ห้าร้อย ไร่ เทียบกับแสนเจ็ดหมื่นกว่าไร่ ผลผลิตนี่ออกมาคำนวณนะฮะคร่าวๆว่าผลผลิตนี่ออกมาเฉลี่ยวันละ สามร้อยห้าสิบห้า ตันจากจำนวนตรงนี้นะครับ หารด้วย สามร้อยสิบห้า ไปเลย ได้ สามร้อยกว่าตัน ปรากฏว่าได้มาตรฐานจริงๆ คือ สองเปอร์เซ็นต์ หรือ เจ็ด ตัน ของจำนวนทั้งหมด และอีก เก้าสิบแปด ตันไปอยู่ที่ไหน อีก เก้าสิบ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นี่ผักคะน้านะฮะ ท่านดูตัวเลขง่ายๆ แล้วท่านถามตัวเองว่า ท่านกินเตี๋ยวผัดก๋วยเตี๋ยวราดหน้า คะน้าปลาเค็ม คะน้าหมูกรอบนะฮะผัดซีอิ๊ว อีกสารพัดผักคะน้าเข้าไปเกี่ยวข้องชีวิตท่าน อะไรเป็นหลักประกันให้ท่านตอนนี้ เห็นไหมครับ นี่ตัวเดียวนะเฉพาะตัวผักคะน้านะครับ สินค้ายอดฮิต ไม่รู้ตัวเลขไม่รู้ภัยใช่ไหมแต่พูดแล้วจะไปไปต้องไปเลิกกินนะครับ เพราะท่านอาจจะอยู่ใน สองเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็ได้ แต่ชีวิตคนไม่ใช่เสี่ยงด้วยการ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านี้ นี่ถ้าเป็นต่างประเทศนี่เจ๊งไปแล้วนะ ถ้าเป็นยุโรปพวกนี้ห้ามปลูกคะน้าแล้ว ขายไม่ได้ เพราะมันไม่รู้มันปลอดภัยหรือเปล่า แล้วท่านกินก็ไม่รู้มันมาจากจังหวัดไหนด้วย นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นของตัว ผม present อันนี้กับทางรัฐเขาไม่ได้นะ โดนไล่ออกทันทีจากกระทรวง แต่นี่เป็นความจริงที่เกิดขึ้นตัวเลขนี้เราไม่ได้สร้างนะ เป็นตัวเลขของเขาทั้งนั้นเลย แต่ผมไม่เข้าใจทำไมเขาไม่วิเคราะห์ตัวเลขตรงนี้ออกมา แล้วจะตอบโจทย์พวกเราในฐานะผู้บริโภค ถูกไหมครับ ตอนนี้เราต้องเรียกร้องเราเสียภาษีเงินได้ภาษีนิติบุคคล แล้วคุณทำหน้าที่ของคุณหรือเปล่า ถ้าคุณทำหน้าที่เราก็ไม่ต้องทำ เพราะเขาไม่ทำเราถึงต้องทำ เพื่อมาสร้างความเชื่อมั่นให้พวกเรา นะครับ นี่ไม่ได้มาปลุกระดมนะครับ แต่เราบอกว่านี่คือสิ่งที่ไทยแก็บมองว่าเอ้ยถ้าปล่อยไปอย่างนี้ ไอ้คะน้าส่งไปยุโรปมันถึงได้เกิดปัญหาเยอะเลย เพราะมันตรวจเท่าไหร่ก็เจอ นะครับ สิ่งที่เกิดตรงนี้นี่คือสารเคมีที่ใช้รวบรวมสารพัดเลย นะครับ แต่ว่าเออในการการใช้การตรวจวิเคราะห์ของผักคะน้าไม่มีแต่มีตัวตัวอื่นให้ดู ค่ากำหนด เอ็ม อาร์ แอล ของผักคะน้าที่สารเคมีที่เข้าไปใช้ในผักคะน้าเนี่ยนะครับ อี ยู กำหนดว่าถ้าเป็นตัวนี้นะฮะโคไฟอะไรนะฮะโคโพโลโพเนต ศูนย์จุดหนึ่ง นะฮะ แต่ถ้าเป็นโคเด็ก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หลายตัวของ อี ยู เนี่ยกำหนดต่ำมากๆนะครับ ดูตัวนี้ต่อไป นี่อีกตัวหนึ่งนะครับ สารตัวนี้ถ้าคุณขายต่างประเทศ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ได้แต่ไป อี ยู ไม่ปลอดภัยละ นะครับ อันนี้เหมือนกันนะครับ อยู่โคเด็กปลอดภัย อันนี้ไม่ปลอดภัยละ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือสิ่งที่ ผักเหมือนกันปลูกกันแต่ไปประเทศที่ต่างกัน ความปลอดภัยไม่เหมือนกัน เพราะว่าค่ากำหนดของ เอ็ม อาร์ แอล นี่กำหนดโดย รัฐบาลประเทศประเทศนั้นๆคำถามก็ถามว่าทำไม อี ยู มันถึงได้เครียดนัก เพราะ อี ยู เขาบอกว่าสารเคมีที่เขาประกาศห้ามใช้แล้วเนี่ยนะ เขาขึ้น positive หรือคุณไปใช้ ถ้าตรวจเจอเกินนี้ถือว่าไม่ปลอดภัยหรือเหมือนกับไม่ให้ใช้ เพราะเขาแบนสินค้าไอสารเคมีประเภทนั้นแล้ว บางตัวที่เขาแบนก็คือที่เขาไม่อยากให้ใช้คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ทั้งนั้นแหละครับ ปรากฏว่าเราใช้ก็อย่างเหลือเฟือเลย นะครับ สิ่งเหล่านี้ งานวิจัยหรือข้อมูลที่เกิดขึ้นก็คือว่า ตัวผู้จำหน่ายสารการกำจัดศัตรูพืช หรือสารฆ่าเคมีฆ่าแมลงเนี่ยนะครับ มันมีการค้าขายอย่างที่อิสระเสรีมาก นะครับ แล้วบริษัทเขาก็จำหน่ายอย่างชนิดว่าขายมากได้ไปเที่ยวต่างประเทศนะ ได้นะฮะนี่คือการจูงใจในการขายไม่ทราบมีบริษัทสารเคมีไหมบ้าง มีก็ช่วยตอบผมหน่อยว่าเอ๊ะถ้าจะลด การ direct sale ได้บ้างหรือเปล่า ทั้งเหนือนะครับ ผมไปดูเหตุดูที่เขานะ ชาวเขาที่ปลูก ผัก มีมอเตอร์ไซค์ส่งถึงที่เลย นะครับ สั่งสารตัวนี้มีกะแถมไปอีกอย่างหนึ่ง เอาลองใช้ตัวนี้ที่อันนี้ดีกว่านะ แล้วเกษตรกรพวกนี้ก็รู้ดีนะฮะถ้าท่านฟังเป็นเรื่องตลกไปเลยนะปลูกขายที่หนึ่งปลูกกินที่หนึ่ง เขาก็รู้นะว่ามันไม่ปลอดภัย ใช่ไหมแต่นี้สิ่งความไม่รู้ของเขาเขายังปฏิบัติไปเรื่อยๆเนี่ย แล้วไอ้สิ่งที่เราต้องการความปลอดภัยของอาหารเพื่อให้เกิด ความมีสุขภาพที่ดีโรคภัยไข้เจ็บน้อยลงเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยถูกไหมครับนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นอันนี้ดูตัวอย่าง อันนี้เป็นการบังเอิญผักคะน้าไม่มีใบใบตรวจค่า เอ็ม อาร์ แอล นะฮะ อันนี้เอาพริกนะครับ อันนี้เอาเป็นกะเพรากับโหระพาก่อน ไอ้สองใบเนี่ยมันเป็นพืชสมุนไพรไม่ไม่ควรจะต้องเจอสารกำจัดศัตรูพืชเลยนะ ก็ใช้กันอย่างโอ้โห ยังได้ฟรีมานะฮะ สารพวกนี้ไม่ใช่ถูกถูกซื้อมาฉีดนะครับ แต่ถามว่าเขาฉีดเพื่ออะไร เพราะว่ามันต้องการความสวย <laughs> ต้องการลายดูดี เพราะว่าเราซื้อผักพวกนี้ถ้ามีมีนู่นนิดหน่อยก็ไม่ซื้อกันละ เพราะคนจะซื้อของจากความสวยงามเป็นเป็นหลัก เขาก็เลยใช้สารพวกนี้ ก็ตรวจพบนะครับ อย่างไคโดฟลอยเนี่ยนะครับ ค่าที่พบคือ ศูนย์จุดศูนย์เก้า อี ยู กำหนดไว้ว่า ศูนย์จุดศูนย์สอง ห้ามเกิน ศูนย์จุดศูนย์สอง นี่ไปยุโรปเสร็จละ ไม่ปลอดภัยละนะครับโพลิโคโคนาโซน ศูนย์จุดศูนย์ห้า ไปก็ไม่ปลอดภัยละนะฮะอะมิทินโอเค เท่ากันไม่เป็นไรนะครับ ตัวนี้เท่ากันไม่เป็นไร ตัวนี้ไม่ได้เลยนะฮะ แล้วก็ตัวล่าง ศูนย์จุดสอง นี่ก็คือ สี่ ตัวไม่ปลอดภัย อี ยู ก็เขาบอกว่าถ้านั้นโหระพากะเพราเข้าประเทศเขาต้องขอตรวจ นี่คือกติกาที่เกิดขึ้นเมื่อตั้งแต่ปี ห้าสาม เอฟเฟกต์อะไรรู้ไหมครับ ร้านอาหารไทยตอนนี้ขายกะเพราไข่ดาวไม่ได้เลย เพราะไม่มีใบกะเพรา เอาใบโหระพาไปผัดให้กินแทน ใครที่ไปกินข้าวผัดใบกะเพราที่ยุโรปได้ใบแต่โหระพาทั้งนั้นแหละครับ นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น แล้วเขาก็บอกว่าทำไมถึงไม่แก้ไขนะครับ เพราะระบบมันไม่เป็นระบบอย่างที่ผมพูดยกตัวอย่างเมื่อกี้บังเอิญอาจารย์ไม่มีตัวเลขว่าไอ้โหระพากะเพราพื้นที่มันเท่าไหร่ แต่ยกตัวอย่างคะน้าให้ดูดูแล้วน่าตกใจเห็นไหมครับอ่าตอนนี้พริกโอ้โหตัวร้ายเลย พริกเนี่ยเป็นอะไรที่อยู่ในชีวิตประจำวันของคนไทยนะครับ เยอะมากๆ ปรากฏว่าพริกโอ้โหตรวจเจอเนี่ยนะฮะทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดมันไม่ปลอดภัยสักหนึ่งตัวนะฮะสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวเห็นไหมครับ คนที่ทำน้ำพริกไก่ขวดขวดเดี๋ยวท่านไปเดินดูเนี่ย ไม่ต้องบอกชื่อบางคนเจอแจ็คพอตไปแล้ว อีตรวจเจอแล้วก็ reject กลับมานะครับ แล้วก็อีกเจ้าหนึ่งก็ไปตรวจเจอพริกหลายตู้เหมือนกันไม่ต้องเอ่ยชื่อ ต้องส่งกลับมาขายเมืองไทย เพราะเจอการปนเปื้อนของพริกที่ว่านี้เกินกว่าค่ามาตรฐานเขา มันหมายถึงความเชื่อถือในเรื่องของความปลอดภัยของอาหารมันเริ่มมีมีอุปสรรคเกิดขึ้น มีการสั่นคลอนในระบบมากขึ้นนะครับ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมาไม่ใช่ว่าเพิ่งเกิดเกิดมานานแต่บังเอิญตอนหลังๆอย่างที่ผมพูดให้ทราบคือเขามีระบบการ ตรวจสอบเครื่องไม้เครื่องมือที่ละเอียดอ่อนมากขึ้น อนาคตอาจจะมากกว่านี้ก็ได้ถ้าเขายิ่งตรวจเจอ นะครับ พอมันตรวจเจอพวกนี้ อี ยู เขาจะประกาศ ว่าสินค้าจากประเทศไทยเจอไอ้นั่นไอ้นี่ไอ้นี่ ประเทศที่นำเข้าของสินค้าไทยก็ไปดูเอ๊ะมาประเทศฉันเจอด้วยญี่ปุ่นก็เริ่มคิดนะครับออสเตรเลียก็บอกเอ๊ะอย่างนี้ไม่ได้ ก็เริ่มมีบทบาทขึ้นมาเกี่ยวข้องตรงนี้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับอ่ะ นี่คือความไม่เหมือนกันของค่า เอ็ม อาร์ แอล ที่เกิดขึ้นนะครับ คิว แกป ของ อย.ก็ค่าหนึ่ง อาเซียนแกปยังไม่มีกำหนดค่า เอ็ม อาร์ แอล อาจจะใช้ของโคเด็กก็ค่าหนึ่ง Global GAP ไทย แกป ใช้มาตรฐาน อี ยู ก็ค่าหนึ่ง ทีนี้ในฐานะที่ผมทำธุรกิจ ถ้าผมอยากจะขายสินค้าไปได้ทุกตลาด ผมก็ต้องทำไอ้ตัวที่มันต่ำสุด เพื่อขายได้จะได้ไม่ต้องปวดสมอง นอนตาหลับ <laughs> ไอ้กลางคืนโดนไอ้โทรศัพท์ทางไกลมาไอ้ของคุณเจอแจ็คพอตนอนไม่หลับ ทุกข์อีก ก็เลยตัดสินใจทำไอ้นี่มันซะเลย ไปตลาดไหนเราก็ขายได้ แต่มันไม่ง่ายอย่างที่เราคิด เพราะมีกติกาขั้นตอน แต่ถ้าทำแล้วเป็นเป็น เขาเรียกว่าความยากเนี่ยนะฮะมันตอนแรกเท่านั้นเอง พอมันเป็นรูทีนไปแล้วตอนนี้ก็ง่ายละ นะเราต้องฟันฝ่าอุปสรรคตรงนี้ให้ได้ เพราะฉะนั้นความท้าทายอันนี้ผมต้องบอกว่า อยู่ที่ท่านเป็นคนเลือกเอง ท่านอยากจะขายทุกตลาด ท่านก็ทำสิ่งที่ดีที่สุดออกไป แต่ถ้าท่านจะขายตลาดประเทศไทย ท่านก็ทำอย่างที่ท่านทำเพราะค่า เอ็ม ไอ แอล มาอีกค่าหนึ่ง แต่ท่านไปไหนไม่ได้นะ ก็อยู่ในประเทศอย่างเดียว
ก็สิ่งที่จะเรียนให้ท่านทราบขณะขณะนี้ก็คือเป็นการแนะนำ ในเนื้อหา ของมาตรฐานไทยแกปเลเวลสองนะคะที่คุณชูศักดิ์ได้โปรยนำไว้ เมื่อกี้ขอคำ ข้อรายละเอียดนิดหน่อยนะคะว่าทำไมชวนพิษถึงไม่มีข้อมูลของ โหระพากะเพราเพราะสกวก็ให้ทำเฉพาะแต่คะน้าพริกกะหล่ำปลี นะคะเพราะฉะนั้นสองตัวนั้นก็เลยไม่มีตัวเลขนะคะเพราะเพราะแค่สามตัวนั้นก็แย่แล้ว นะคะเป็นอะไรที่ทางสกวเมื่อปีที่แล้วในยุทธศาสตร์อาหารปลอดภัย ทางสกวเขามี การวิจัยอยู่ทั้งหมด หลายตัวด้วยกันนะคะโดยโดยดิฉันเองรับเรื่องผัก ก็จะมีเรื่องของ ประมงนะคะกุ้งขาว ปลานิล นะคะแล้วก็ไก่ หมู นะคะแล้วก็เนื้อวัวนม พวกนี้จะอยู่ใน ภารกิจของเมื่อปีที่แล้วที่สกวให้งบประมาณวิจัยมานะคะก็เป็นส่วนที่ยากที่สุดก็คือเรื่องผักนะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยข้อเสนอบางบางสิ่งที่คุณชูศักดิ์ได้นำเรียนไปเมื่อกี้นั้นก็ส่วนหนึ่งคือเป็นข้อเสนอแนะจากในโครงการดิฉันนะคะเรื่องของ minimum requirement ซึ่งไปตรงกับในของข้อสรุปของอันถัดนะคะซึ่งตรงนั้นเนี่ยจากข้อเสนอของดิฉันนั้นจะทำให้มาตรฐานของภาคภาครัฐเนี่ยน่าจะทำได้อย่างไม่ยากนะคะคราวนี้ในส่วนของ Global แกป นะคะมันเป็นภาษาอังกฤษที่เขาเขียนย่อมาเมื่อสักปี สองพัน ดิฉันเริ่มจับงานเรื่องแกปเนี่ยปี สองพัน นะคะ Good Agriculture Practice เนี่ยในนิยามของภาษาไทยนั่นคือการผลิตการเกษตรที่ดีนะคะอันนี้คือ wording ใหม่ที่ทางกระทรวงเกษตรให้ไว้ในอดีตนั้นชื่อมันจะยาวกว่านี้แต่ในวัตถุประสงค์คำว่า แกป หรือว่า จี เอ พี นั้นเนื้อหานั้นมันมีผลกระทบมาจากการส่งออกของประเทศไทยไป อี ยู นะคะเมื่อปีพันเก้าหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ หนึ่งเก้าเก้าเก้า หรือว่า สองพัน ช่วงนั้นจะเป็นเรื่องของการถูก force ให้เรา implement ตัวมาตรฐานตอนนั้นเป็น UREP Gap นะคะ UREP Gap ในเวอร์ชันสองในวัตถุประสงค์ตรงนั้นเนี่ยเขาต้องการให้เกิดเรื่องของ safety นะคะ safety ในนิยามตอนนั้นมีสาม safety ด้วยกัน safety ที่หนึ่งลูกศิษย์มาแล้วค่ะคุณคงศักดิ์เจอกันอีกรอบหนึ่งสวัสดีค่ะนะคะ safety ในเรื่องของอาหารในระบบผลิตที่ทำยังไงให้ผู้บริโภคเชื่อมั่นว่าสินค้าที่เขาจะบริโภคนั้นมาจากระบบที่ปลอดภัยปลอดภัยในที่นี้หมายถึงตัวสินค้าปลอดภัยนะคะผู้ผู้ปฏิบัติงานปลอดภัยสิ่งแวดล้อมนั้นปลอดภัยอันนี้คือนิยามที่ UREP Gap เขียนเอาไว้นะคะทีนี้ถ้าเป็นปศุสัตว์สิ่งที่เขา plus เข้าไปก็คือ welfare สำหรับสัตว์ที่เขาเลี้ยงนะคะเพราะฉะนั้นเราทำผักผลไม้เราก็จะยึดสาม สามหลักเป็นหลักเป็นเป็นเป็นการเอามาใช้เป็นในหลักการด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้นตัวแกปตัวนี้ล่ะค่ะจะมี impact มีผลกระทบกับการสร้างมาตรฐานของประเทศไทยนะคะอย่างไรก็ตามในตัวของรูปแบบของ UREP Gap ได้ถูกปรับเปลี่ยนมาทุกๆสามปีจนปัจจุบันนี้เป็นเวอร์ชันสี่แล้วนะคะในเวอร์ชันสามเนี่ยจะเป็นเวอร์ชันที่เขาเปลี่ยนคำว่า UREP Gap เป็น Global Gap นะคะเปลี่ยนเมื่อปี สองพันเจ็ด นะคะเป็นเวอร์ชันสามจากเวอร์ชันสามเอ่อเมื่อปีที่แล้วก็มีการ announce เวอร์ชันสี่ขึ้นมาใหม่ ในโครงสร้างที่ท่านเห็นเนี่ยจะเป็นสีสันที่แตกต่างกัน โครงสร้างในรูปแบบของ แกปของยุโรปนั้นเขาจะมีแบ่งเป็น scope และ sub-scope นะคะสีเหลืองที่ท่านเห็นในจอนั้นจะเป็น scope นะคะขอบเขตหรือว่าขอบข่ายการทำงาน นะคะส่วนสีที่มีความหลากหลายตามหลังนั้นจะเป็น sub-scope นะคะเพราะฉะนั้นถ้าในกรณีที่เราจะทำสินค้าใดๆก็ตามที่เป็นสินค้าเกษตร ถ้าเป็น all farm base คือในแนวในแนวคอลัมน์ทางซ้ายสุดนะคะสีเหลือง หมายความว่าทุกสินค้าที่เป็นภาคเกษตรนั้นท่านต้องทำเราเรียกว่า all farm base หรือว่าการข้อกำหนดในระดับฟาร์ม โดยองค์รวมทั้งหมดนะคะ ถัดไปก็คือ ซี บี นะคะ ซี บี ในที่นี้คือย่อมาจากคำว่า crop base คือการจัดการสินค้าที่เป็นพืชทั้งหมดในฟาร์มของท่าน นะคะคราวนี้ถ้าเผื่อฟาร์มของท่านทำผักผลไม้ ท่านก็เลือกเอา sub scope ที่เราเรียกว่า เอฟ วี หรือว่า Fruit and Vegetable นะคะเพราะฉะนั้นในโครงสร้างเนี่ยเวลาท่านเปิดเว็บของ Global Gap ท่านต้องเข้าใจและท่านเลือกข้อกำหนดปฏิบัติให้ถูกต้อง นะคะเพราะฉะนั้นท่านก็ทำ เอ เอฟ ซี บี แล้วก็ เอฟ วี นะคะถ้าท่านทำกาแฟ เอฟ วี ท่านไม่ต้องทำท่านไป Green Coffee เลยไปชาเลย นะคะ ใน Global Gap นี้ก็จะมีไม้ตัดดอกซึ่งไม่ใช่อาหาร เพิ่มมาอยู่ใน Sub Scope ของ Crop Base เช่นกัน นะคะ ถ้าเป็น Livestock สีเหลืองถัดลงมาข้างล่าง บวกกับสีสีส้มสีชมพูอันนี้ก็จะเป็น Sub Scope สำหรับ Livestock นะคะสำหรับพวกปศุสัตว์ทั้งหลาย นะคะเลื่อยลงมาจนล่างสุดนั้นจะเป็น Aquaculture สำหรับมาตรฐานของ Global Gap นั้นจะไปจับ Aquaculture ที่เป็น Culture นะคะไม่ใช่ Marine ไม่ใช่ไปออกไปจับในทะเลนะคะนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้คือการ culture กระบวนการอันนี้คือโครงสร้างที่เป็นของมาตรฐาน Global Gap คราวนี้ในไทยแกปที่คุณชูศักดิ์ได้นำเรียนเมื่อกี้นั้นเป็นเรื่องของมาตรฐานของภาคเอกชนที่พยายามที่จะล้อมาตรฐานของยุโรปฉบับนี้นะคะเพราะฉะนั้นการทำ benchmark นั้นเราจำเป็นจะต้องทำโครงสร้างของมาตรฐานไทยแกปนั้นให้เป็นไปเช่นเดียวกับ Global Gap นะคะ ประมาณว่าโครงสร้างของไทยแกปที่จะพูดต่อไปข้างหน้านี้นะคะมันก็จะมี เอ เอฟ ซี บี แล้วก็ เอฟ วี นะคะถ้าเป็นผักผลไม้ นะคะ ในในในยากของคำว่า แกปนั้นในสายตาของ Global Gap เนี่ยนะคะจะเป็นการการันตี หรือว่าประกัน การปฏิบัติงาน แบบผสมผสาน ในฟาร์มทั้งหมด นะคะไม่ว่าจะเป็นคนจะเป็นสิ่งแวดล้อม หรือว่าจะเป็นสิ่งที่ท่านปฏิบัติในพื้นที่ที่ท่านผลิต นะคะเป็นการ assure ในระบบฟาร์มทั้งหมดนะคะเป็นลักษณะของ integrate เข้าไปทั้งหมด เพราะฉะนั้นดิฉันถึงเรียนให้นิสิตที่จบที่เรียนคณะเกษตรว่าท่านอย่าลืม ภาควิชาวิชาโรคพืช ท่านอย่าลืมกีตะ ท่านอย่าลืมเคมปุ๋ย ท่านอย่าลืมไอ้ cultivation practice เพราะท้ายสุดท่านต้องเอาทุกอันมายำรวมกัน อันนี้คือการทำกบคำว่า GAP นะคะ เพราะฉะนั้นคำว่า good agriculture นั้นก็คือการยำรวมทุกภาควิชาในคณะเกษตรเข้าเป็นหนึ่งเดียว นะคะ อันนี้คือสิ่งที่จะต้องเกี่ยวเนื่องกับ ความเข้าใจของคนที่จะเอาไปเป็น ความรู้ที่ท่านจบปริญญาไปแล้วท่านจะเป็น consult หรือไปแนะนำให้เกษตรกรเขารู้ แต่เผอิญคำว่ามาตรฐานมันผูกนิยามตรงนั้นลงมาว่า นอกจากท่านจะ practice แล้ว สิ่งที่ท่านต้องมีเห็นก็คือท่านจะต้องถูกเขาตรวจสอบ ถึงจะการันตีได้ว่าเป็นไปตามนั้น เพราะนั้นระบบการตรวจสอบแน่นอน practice อย่างเดียวไม่พอ ท่านมีต้องต้องมี document show ด้วย นะคะ ถ้าท่านเรียน ไอ เอส โอ อย่างที่คุณชูศักดิ์บอก เป็น minimum ของระบบการจัดการคุณภาพเบื้องต้นเลย เพราะฉะนั้นอันนี้คือความยากค่ะ ว่าทำไมเกษตรกรเราถึงเข้าสู่ในระบบที่เป็น EurepGAP ยากๆ อย่างนี้ลำบาก นะคะ ยกตัวอย่างให้ฟังว่า Global Gap เขาเขียน ข้อที่หนึ่ง ในเรื่องของการ ใช้สารเคมี นะคะเขาบอกว่าท่านต้องเขียนนโยบายว่าท่านจะใช้สารเคมีเพราะอะไร ทำไมถึงต้องใช้ หลังจากข้อนั้นข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อถัดไป comply ด้วยวิธีการปฏิบัติ procedure เขียน procedure ให้ถูกต้องเกี่ยวกับเรื่องการใช้สารเคมี นะพอข้อสามปั๊บเขาจะดูว่า procedure นั้นได้ปฏิบัติจริงหรือเปล่า ท่านจะมี evidence หรือมีหลักฐานอะไรบ่งบอกว่า ทำตาม procedure นั้น เห็นไหมคะ อันนี้คือเรื่องของ global gap เขาเขียนรายละเอียดแบบนั้น ซึ่งถามว่าถ้าบริษัทเอกชนโอเคไม่ยากเนาะ แต่ถ้าภาคเอกภาคภาคเกษตรกรคงจะแบบเรื่องที่เพ้อฝัน นะคะ แรกๆดิฉันเข้ามาทำ GAP ของ EurepGAP ตอนนั้นยังไม่มีการเขียน procedure เยอะแยะอย่างนี้ไปหมด นะคะมันมันก็จะเริ่มมามากขึ้นเรื่อยๆ จากเดิม EurepGAP เนี่ยมีประมาณ สองร้อย ข้อเล็กๆ สองร้อยยี่สิบ ประมาณนั้น ปัจจุบันเวอร์ชันสี่เนี่ยมี สามร้อย กว่าข้อ ซึ่งมันเป็นอะไรที่เพ้อเจ้อในสายตาของดิฉันนะคะ เพราะว่าเกษตรกรเมืองไทยเราถ้าไม่มี คนจบปริญญาตรีมาช่วย เรื่องของระบบเอกสารรับรองไม่มีทางเข้าใจ นะคะ ตลอดเวลาที่ทำเรื่องของ Europe Gap Global Gap มาเนี่ย เวลาเราจะไปสอนเกษตรกรให้เขา implement ถูกเนี่ยนะคะ เราต้องเข้าไปหลายรอบ นะคะ เราทำ template ของเอกสารให้ให้เขานะคะ อธิบายคือต้องใช้วิธี quick fast track อย่างเงี้ยนะคะ อธิบาย แล้วก่อนที่เขาจะถูกตรวจ เราต้องไปสอนวิธีการ ตอบ auditor ยังไง หยิบเอกสารเป็นไหมข้อนี้หยิบกระดาษแผ่นไหน นะคะ อันนี้คือสิ่งที่เป็นความยุ่งยากสำหรับเรื่องของ Global Gap แต่ถามว่าไทย แกป ที่คุณชูศักดิ์พูดว่า benchmark อันนั้น ยากไหม อีแปเอีย พอกัน นะคะพอกันเพียงแต่เป็นภาษาไทย นะคะ เพราะตอนที่ดิฉันเริ่มงาน Global Gap นั้นมันเป็นภาษาอังกฤษ ดิฉัน background ของดิฉันเป็นเรื่องของเมล็ดพันธุ์ นะคะดิฉันจะเรื่อง physio เมล็ดพันธุ์เรื่องผลิตเมล็ดพันธุ์ดิฉันคิดว่าเป็นหนึ่งเพราะเพราะอาจารย์ดิฉันก็เก่งมากที่สุดในประเทศไทยเหมือนกัน นะคะ เพราะฉะนั้นพอมาจับ integrate หลายๆเรื่องเข้าไป ดิฉันก็ต้องเอา cropping system ที่เรียนมา เอาวิชาสเปรย์ยาเอามาเรียนเอาเข้ามา refer ให้หมดอยู่ในสมอง นะคะ นี่คือเป็นสิ่งที่เป็นเรื่องความยุ่งยากสำหรับคนแก่ที่ใกล้เกษียณอย่างดิฉันนะนะคะ นะคะ ก็อย่างไรก็ตามก็สิบกว่าปีที่ฉันทำตรงนี้มาฉันคิดว่าก็คงจะมีความ ประสบการณ์หรือว่าความรู้ที่พอจะแชร์ให้ถึงกันได้ เพราะฉะนั้นในมิติของการ ทำมาตรฐานฉบับนี้ สิ่งที่เขา จะต้องขอก็คือการรับรอง นะคะ เพราะฉะนั้นหน่วยรับรอง หรือว่า Certified Body เนี่ย จะต้องทำมาตรฐานที่ถูก accredit โดย เอ บี นะคะ เป็น ไอ เอส โอ Guide หกสิบห้า ปีหน้าอาจจะเป็น หมื่นเจ็ด ศูนย์สองห้า เอ้ย ศูนย์หกห้า ไปแล้ว นะคะ เพราะฉะนั้นตัวมาตรฐานตัวนี้จะเป็นมาตรฐานที่หน่วยรับรองจะต้องทำ ก่อนที่จะมาตรวจมาตรฐาน จะเป็น Global Gap หรือ Thai Gap ก็ดี จะต้อง ซี บี จะต้องทำมาตรฐานนี้ก่อน นะคะ ในประเทศไทยขณะนี้ ซี บี ที่จะตรวจ Global Gap ท่านสามารถขอการ accredit มาตร ไอ เอส โอ ฉบับนี้ได้จากมกช นะคะ เพราะมกช นั้นได้รับการ approve จาก Food Plus หรือว่า สำนักงานเลขาธิการของ Global Gap ให้ ทำหน้าที่นี้ได้นะคะ เพราะเดิมทีเดียว Global Gap นี้จะมี สอง เอ บี เท่านั้นที่เขาจะยอมให้ accredit ซี บี แต่ปัจจุบันนี้ประเทศไทยเนี่ยมีมกช เพิ่มอีกอันหนึ่งนะคะ
นี่เป็นเพียงแค่การกล่าวถึงวัตถุประสงค์และแนะนำมาตรฐานไทยแกปเลเวลทูเท่านั้น ได้รับชมและรับฟังข้อมูลสำคัญสำคัญมากมาย ช่วงหน้ายังมีอีก สาม ท่านที่จะมาให้ข้อมูลในอีกหนึ่งหัวข้อเรื่อง ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้นติดตามชมช่วงหน้าค่ะ